แน่พี่ชาย ในวันคริสต์มาสพี่ชายยังทำงานอยู่หรือเปล่าอะ ว้า แย่จังเลยนะ ส่วนฉันเหรอ <laughs> ไม่ได้ทำงานอีกแล้วล่ะ เพราะว่าฉันเพิ่งโดนไล่ออกจากการเป็นซานต้าน่ะ ฉันคิดว่าเหล่าเด็กผู้ชายตัวน้อย จะชอบชุดชั้นในที่ฉันให้ไปนะ <laughs> เพราะงั้นได้โปรดรับเลี้ยงฉันไปทีเถอะนะ ฉันทำอาหารเก่งแต่จะยังอร่อยอีกแถมยังน่ารักอีกด้วยนะ <laughs> อดขำเอาไปขอโทษเพราะว่าฉัน ซึ่ง แต่แบะ